นี่เป็นทีมที่ 4 แล้วนะครับมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกทีมหนึ่ง ทีม EGT โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ ดูครับความแข็งแรงความพร้อมเพรียงของ ทีมที่ 4 กันครับ ทุกทีมนั้นปฏิบัติตามกฎกติกาเดียวกันแต่ว่าจะทำได้ ดีขนาดไหนนะครับอยู่ที่คณะกรรมการตัดสิน ซึ่งเราจะได้ทราบในวันนี้นะครับช่วงท้ายของการถ่ายทอดสด ว่าถ้ามีนักยิมนาสติกอย่างที่เรียนนะครับจะตีลังกาจะล้อเกวียนนั้นจะทำได้กลมกลืนสวยงามนะครับ
ค่ะซึ่งท่ายิมนาสติกนั้นก็เป็นมีบังคับอยู่แล้วนะคะ4ท่าด้วยกันนะคะ
มีทั้งเตะขามีทั้งลังกาล้อเกวียนนะครับ
ค่ะก็มีท่าพับขาที่เรียกว่า abstract นะคะแล้วก็กระโดดแยกขาแตะปลายเท้าเรียกว่า straddle jump นะคะแล้วก็การโยนตัวหรือการต่อตัว ที่มีเพิ่มเข้ามาอีกด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ
การเลือกเพลงเลือกชุดนั่นก็มีส่วนนะครับให้กลมกลืน ชุดที่ เป็นชุดแข่งนะครับ ลอยสูงครับ ถ้ายากๆนั้น catcher ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับสวมเสื้อสีแสดที่เราเห็นอยู่ด้านข้าง catcher นั้นต้องมีความรู้ด้วยนะครับว่าจะป้องกันยังไงไม่ใช่ ไม่มีความรู้แล้วคอยประคองก็อาจจะผิดเหลี่ยมผิดหลักได้นะครับ ทีมที่ 4